เดี๋ยวยุ่งกันตากัน
อย่าว่า ลมตูดหลุดลงไปเด้อ
มีเรื่องต้นเนี่ย
ลงไปตูดลงไป
แล้วก็พูดไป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 
โอ้คือยางเดียวแถวนะหัวหน้านะ
โอ้ผู้น่ะล้อเลียนเอาด้วยนั่น
ฮะ
พ่อเมียรถตั๋ว งูปลานี่เป็นตาญาติเด้อมันนี่คือ
ที่กว้างหลายเง่าหลายไงหลาย ขึ้นไปไทยอะไรอยู่ทั้งเทิงกู
ยังพวก
เที่ยวผู้อีหลี
คืนเลยจะมาย่ำโลกโลกสลิงเดี๋ยวบอก
อ้าวก็ว่าอยากไปภูกระดึงเนาะ ภูกระดึง
ที่ขับรถขึ้นไปได้เลย
โอ้
แต่ว่าเดินขึ้นไป
ย
ผู้เรือได้ครับรถขึ้นไปหอบยอดมันเลย วัดสมเด็จไม่เออแม่นผู้เรือนี่แหละผู้เรือ
อืม
สมเด็จผู้เรือวัดยิ่งสมเด็จ
อืม อืม ลงมาลงดู
มาเที่ยวสวนยาง โอ้มันเป็นต้นเนาะนี่เนาะ นี่เขา ตัดเป็นโบกไปขายเลยนี่40 40
เขาเหลียวเห็นอยู่นี่เขาก็ยังเหลียว รถเปิดทางไหนอยู่ มันไม่ขึ้นว่าเกิด
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวไทยซ้ำนี่บ่
เอาเร็ว
ไปเลยที่เผือน่ะ
เอาแขนเอาเออเอาแกะเอาหัวน้ำก่อน
ไอ้คิดว่า ให้แบบว่าจะทำงานเป็นกี่ปีพี่น้องวันนี้มาตรวจธุรกิจตรวจกิจการได้คนงานมาใหม่อะไรอย่างนี้เราสิให้ไปเห็นให้คนแบบเอาผู้ชาย